แกะกล่อง
SUNSU X
โฟร์ อี
โฟร์อีฟ
มาเป็นลังใหญ่ลังโตเลยอะ
ใช่ ก่อนที่จะดูกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ด้วยนะ
ก็คือในฐานะที่ตอนนี้ โฟร์ อี เป็น
พรีเซนเตอร์ของ
พรีเซนเตอร์ของ SUNSU อีกครั้งหนึ่งในรอบสามปีละกั่
ใช
น ก็เลยเหมา SUNSU มาจานหนึ่งลังในแต่ละถุงก็จะเป็นลายน้อง
อืม
แล้วก็ในแต่ละถุงก็จะมี card ของน้องแต่ละ member แต่ละคน่
ใช
งั้นอันนี้ทั้งหมด สี่สิบสอง อันใช่ปะ
ใช่แล้วก็ได้การ์ดสี่สิบสอง แบบมันเหมือนมีการ์ดลงแกดแรด้วยใช่ไหมคือฉันไม่รู้อะไรเลยอ่ะอ่ะ
ใช่ไม่ผิด งั้นเดี๋ยวแกะดูไปทีละอันละกันนะว่าเป็นยังไง
อ่ะเริ่มก็มันจะเป็นแพ็คละหกอันเนาะก็คือจะเป็นรสองุ่นไซมัสคัตแล้วก็กลิ่น white strawberry ก็จะเป็นรูปอาอา
อ่าเป็นอาไอองุ่นอาไอองุ่นอ่ะต่อมาเป็นรสของชีฝ้ายนะจ๊ะเป็นครีมโซดาแล้วก็สละโซดาจ้าของชีฝ้ายเหมือนฝ้ายเป็นแมวเห็นป้าฝ้ายเป็นแมวเมื่อกี้อาไอเป็นเป็นกระตุย
ย หนึ่งถุงมีสองรส อ๋อ กระต่ายหรือหมาหรืออะไรสักอย่าง
แต่ละคนจะเป็นสัตว์คนละประเภท
อ๋ออ่ะ ต่อไปชั้นแฮนนานะจ๊ะ
อ่าเป็นนกใช่ไหม
แฮนนาจะเป็นรสองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่อืม
อ่าแล้วก็เป็นรูปนกต่อมา
สีเขียวจะเป็นของใครอ่ะ My โฟร์อีฟ นะคะ My จะเป็นตัวอะไรอ่ะกวางเป็นกวางก็จะมากับรส
เอาเหรอ กวาง
Apple and ส้มนะ
แต่ที่จริงเราอ่ะถึงแม้ โฟร์ อีฟ จะไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเราก็กิน SUNSU อยู่ประมาณหนึ่งแล้ว
ก็กินเดี๋ยวละ อ่ะต่อไปของฉันเป็นของตาออมมะขามกับนมเปรี้ยวนะจ๊ะ
อันนี้คือโจรีนนะจ๊ะแตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็ mixed berry นะจ๊ะและสุดท้ายชีพันจ้าโอ้ยชีพันหน้าตาสดใสมากในรูปนี้
ก็จะเป็นแบบชมพูหวานแหววแล้วก็จะเป็นกลิ่น
น่ารัก
Peach and Lychee
Peach and Lychee ก็คือตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่สิบสอง อันเนาะแล้วก็ในแต่ละถุงอ่ะก็จะมีถุงเล็กๆหกถุงซึ่งในนั้นมีสองรสหกคูณสี่สิบสองได้เท่าไหร่อ่ะ
จะมีสองรส อืม สองร้อยห้าสิบสอง
กินได้ถึงปีหน้าแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหมดอายุปีหน้า
แคลอรี่น้อยนะเราจะกินแบบไม่อ้วนได้เขาเขียนว่าศูนย์แคลอรี่
เนาะอันนึง แต่ละถุงมันจะมีการ์ดของ member หนึ่งใบเราก็จะมาแกะดูเลยว่าใน
อ่าได้
สี่สิบสอง ถุงเนี้ยเราได้ member อะไรยังไงบ้างอ่ะไปเลยถุงที่หนึ่งจ้า
นะมันจะอยู่ข้างในอยู่ข้างหลังอ่ะเราจะขึ้น member เจ็ดคนติ้งแล้วโอก็จะขึ้นตัวเลขมา
นับเลขไปว่าได้ใครเท่าไหร่
นับเลข หนึ่งสองสามตะแดพันช์
แล้วก็มองไม่เห็นเพราะว่ามองจากกล้องอุ้ยน่ารักมากเลยอะพันชี่ตอนนี้ดูแบบสดใสไร้พิษไร้ภัยในเมื่อเราเปิดเจอพัน
นะ เออดูดีอ่ะ ข้างในก็ดูหอมอ่ะ
ฉันก็จะขอแกะอันที่เป็นหน้าพันช์ต่อเลยละกันนะจ๊ะได้ใครจ้าทานทานทานได้บายจ้า
อ่างั้นเราไปต่อที่ฝ้ายหนึ่งสองสามตะแดเป็นแฮนนาวิกลินหอมมากเลยอ่ะ
โอเค แฮนนาแฮนนี่กลิ่นพุ่งออกมาเลยจ้ะ
อย่างพุ่ง
ต่อไปจ้าอันที่สี่แล้วนะหนึ่งสองสามได้โจรีนะ
เป็น
ไข่ความ
โจรินอีกแล้วโจอ้าวใบเดิมซ้ำ
ทันทันทันได้ฝ้ายจ้า
อ้าวลายเดิมอ้ายอ้ายคนแรกไป
อันนี้เป็นไม้นะจ้าต่อมาได้เป็นพันชี่จ้าทีนี้
อุ้ยทำไมอันนี้มันอันนี้อันนี้มันมีความเรืองแสงอะโอ๊ต
เห็นไหมตอนนี้เราได้พันสองใบที่หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าเป็นการ์ด
อันนี้เป็นเรืองแสงอะ
เป็นการ์ดเรืองแสง
หรือว่าเป็นการแรเหรอ
เอออ่ะงั้นเราต้องไปต่อ
แฮนนาา
โจรินแบบเดิมอันที่สามได้ไฟจ้าหน้าเดิมจ้า
อายอายต่อไปเลยดีกว่า
ทำไงดีตาออมออกมาหน่อยตาออม
เอ๊ะ
ไหนฮะ
โจริน
ไฟ
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ยตาออมันแรก
อ่าอ่าโอเค
สี original
อ่าแบบธรรมดาอีกแล้วอ่ะข้างหลังก็เหมือนกันปะไปเรื่อยๆนะทุกคนตาอ้อม
แล้วก็ฮันนา อ่ะเรารันไปเรื่อยๆกันไปฮันนา
อืม เธอแล้วฉันได้พันชี่แบบเรืองแสงอีกอันหนึ่งแล้วว่าทำไมฉันได้พันชี่เรืองแสงสองอันแล้วอ่ะเธอท่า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 
เฮ้ยจริงเหรอ ได้ไฟ
โจริน mind
พันช์
โจรินแบบธรรมดา
ได้
พันชี่
ได้เจริน
ไอ
คาดหวังการเรื่องแสง
เนาะ
ไม่
พี่ไม่
ฮันนา
และพี่ไม่ พันชี่
ตาออม
ตาออมทูตาออม
ตาออมตาออมรัว
เอ้าตาออมรัวๆแล้วทีนี้พันชี่
ๆและสุดท้ายว้าวได้แก
สุดท้ายแล้วเนาะ
่ ตาออม
ว้ายมาแรงมากโอ้ก็เลยได้การน้องๆมาหมดนี่เลยทุกคนในฐานะคนที่กิน SUNSU อยู่แล้วเนาะก็เลยอ่ะซื้อมาเก็บการ์ดน้องๆกันดู
เว้ยแต่ว่าการที่เป็นเรืองแสงคือสวยดีนะ
ถือว่ามาสะสมอะไรใดๆไว้แล้วกันนะสำหรับชาว โฟร์ ไอ ทุกท่านก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะจ๊ะเพราะว่าไม่อ้วนนะจ๊ะโอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากช่องของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ได้บ๊ายบาย
บาย